ชีวิตในโลกนี้ล้วนต่างศักดิ์ศรีกันเหลือเกิน
ก็คิดมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ทำมาโดยตลอด คือโครงการช่วยเหลือชาวบ้านตอนแรกก็ หลังจากที่โควิดระบาดรอบ 3 นี้ ถือว่ารุนแรงมากกว่ารอบที่ 1 รอบที่ 2 ทางวัดของเราก็มีการ ทำโครงการมอบข้าวถุงพยุงชีวิตซึ่งก็ช่วยเหลือชาวบ้านมาตั้งแต่เดือนเริ่มต้นปีใหม่เลยก็ช่วยมาโดยตลอด เราจะไม่ได้ตั้งเป็นโรงทานทำอาหารสำเร็จรูปแต่ว่าเรามอบข้าวถุงพยุงชีวิตชาวบ้านเดือดร้อนก็มาเอามารับกันได้ที่วัด แล้วก็มีญาติโยมโดยทั่วไปมีจิตศรัทธามาร่วมกันบริจาค แล้วก็มาช่วงระยะหลังๆนี้สนองพระดำริสมเด็จพระสังฆราช มีคนกักตัวอยู่ที่บ้านที่ติดโควิด ก็ได้จัดโครงการธารน้ำใจมอบความห่วงใยถึงหน้าบ้าน นอกจากข้าวถุงก็มีเสบียงอาหารไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นไข่ไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องไม่ว่าจะเป็น ของใช้ที่จำเป็นในการ กินในการอยู่ ก็จัดเป็นชุดไปมอบไว้มอบ วางไว้ที่หน้าบ้านของทุกๆคนที่กักตัวกันอยู่และในขณะนี้ทุกวันก็จะมีการแจกโดยตลอด เช้าสายบ่ายเย็นมาตอนไหนก็รับได้ตอนนั้น มีทั้งนักการเมืองมีทั้งผู้นำชุมชน มีทั้งหน่วยราชการสำนักงานเขตก็มาขอความอุปถัมภ์ขอชุดยังชีพ จากวัดของเรานี้ ไปช่วยชาวบ้านอยู่แทบทุกวัน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางวัดของเราได้เป็น ที่พึ่งของชาวบ้านในยามยาก วัดของเรานี้จะดูแลทั้งในขณะที่ยังมีชีวิตก็คือ ให้ดำรงชีวิต ด้วยการมีอยู่มีกินตามสมควรแก่อัตภาพที่เราจะมีที่เราจะช่วยได้ หลังจากตายไปด้วยโควิดเราก็ไม่ทอดทิ้งวัดของเราก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่รับเผาศพโควิดไม่รังเกียจ แต่ก็จัดตามระเบียบ กฎระเบียบต่างๆที่ทางราชการได้วางกฎระเบียบไว้ ต้องขออนุโมทนาญาติโยมทุกคน ที่ มีจิตศรัทธามีใจบุญ รู้ว่าทุกคนลำบากญาติโยมทุกคนก็ลำบากแต่ก็ยังมีจิตศรัทธาเผื่อแผ่แบ่งปัน ทรัพย์สมบัติของตัวเองเงินของตัวเองที่มีอยู่มาช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าตัวเองนี่ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งความมีเมตตาในช่วงระยะเวลานี้ ที่ได้มาช่วยกันซื้อข้าวถุง มาช่วยกันเตรียมเสบียงเพื่อช่วยเหลือพี่น้องในเวลายามยากเช่นนี้ และวัดของลาดปลาเค้าของเราก็จะทำโครงการเช่นนี้ตลอดไป จนกว่าโรคโควิด จะสูญหายไปจนกว่าพี่น้องชาวบ้านโดยทั่วไป จะอยู่ดีกินดีแล้วก็ จะ มีโอกาสในการที่จะดูแลตัวเองได้มากกว่านี้ซึ่งทางวัดของเราก็สนองงานทั้งคณะสงฆ์ สนองงานทั้งรัฐบาลในการที่จะช่วยกันแบ่งเบาดูแลความทุกข์ยากของชาวบ้านที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ซึ่งเชื่อว่าทุกคน ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือทุกคน ก็มีจิต มีความคิดที่จะช่วยกัน กำจัดปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ให้ผ่านพ้นไปได้โดยเร็วและก็ขอเป็นกำลังใจให้ ญาติโยมทุกคนที่ประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้ ให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง ให้มีความคิด ที่จะช่วยกันแก้ปัญหาในคราวครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ซึ่ง ประเทศไทยของเรามีมากกว่าประเทศอื่นก็คือความมีคนใจดีคนใจบุญ มีอยู่ทุกหย่อมหญ้ามีอยู่ทุกตารางนิ้วของประเทศไทยของเรา ตรงจุดนี้ที่ว่าเราโชคดีความมีน้ำใจความเอื้อเฟื้อความเผื่อแผ่ที่เรามีต่อกัน จึงเป็นสิ่งที่ ทำให้เรานั้นทุกคนมีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไป ให้เชื่อว่าทุกคนไม่ทิ้งกันและเราจะยิ้มด้วยกันเมื่อ ผ่านพ้นและ ไม่มีวิกฤตเช่นนี้อีกต่อไป ตอนนี้รู้สึกชาวบ้านเราจะลำบากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บ้านที่ต้องกักตัว ก็คือมีคนในครอบครัวคนหนึ่งเป็น แล้วคนในครอบครัวก็ถือว่าเป็นคนกลุ่มเสี่ยง ที่จะต้อง กักตัวเองเพื่อดูอาการ ในช่วงระหว่างที่กักตัวนี้ออกไปไหนก็ไม่ได้ ชาวบ้านที่อยู่รอบข้างก็บอกว่าอย่าออกมาอย่าออกมา แต่ถ้าเขาไม่ออกมาหรือถ้าไม่มีใครดูแลเขาจะเอาอะไรกินซึ่งกักตัวตั้ง14วันนี่น่าเห็นใจเป็นอย่างมาก ในเวลานี้ แต่คิดว่าคง ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกคนทุกฝ่ายก็คงจะให้ปัญหานี้เบาบางลงไปได้โดยเร็ว
ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันมีความเดือดร้อนนะคะจากโควิดค่ะก็เลยวันนี้ที่วัดลาดปลาเค้าก็มีการแจกค่ะมีการแจกข้าวสาร5 โลนะคะแล้วก็พวกผักผลไม้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะเจ้าอาวาสที่มีความเมตตา ให้ข้าวสาร5 กิโลค่ะขอบคุณค่ะ
ชีวิตในโลกนี้ล้วนต่างศักดิ์ศรีกันเหลือเกิน
ยิ่งรวยยิ่งเจริญนั่งยืนเดินบนกองเงินทอง
จนก็จนดักดานแม้เศษอาหารไม่มีใส่ท้อง
ตาสองตาเมื่อมองหัวใจล่ำร้องขอความเมตตา